เว้าเรื่องถึงกำลังใจ คันหาจากไผบ่ได้ ก็หาจากเจ้าของนี่ล่ะ แม่นบ่คะ คันเฮาสิไปท่าแต่กำลังใจจากผู้อื่น ผู้ใดล่ะสิหยิบยื่นให้เฮา นอกจากเฮาสิสร้างขึ้นมาเอง จากคนในครอบครัว กับคนที่หวังดีกับเฮานะ คันเฮาสิไปท่าแต่บอกให้กำลังใจข้อยแหน่ ให้กำลังใจเฮาแหน่ บางคนเขาอาจสิบ่มีอารมณ์ตรงนั้นนะคะ บางคนเขาอาจสิบ่ได้มีกะจิตกะใจพอสิมานั่งให้กำลังใจผู้ใดได้ตลอดเวลานะ เพราะตัวเขาเองก็ต้องการคือกันนะคะ คนเฮามีปัญหาบ่คือกัน ทางที่ดีก็คือสร้างกำลังใจให้เจ้าของ บ่ว่าสิน้อยหรือหลายก็ซ่างนะคะ กำลังใจที่มาจากอันดับแรกที่สุดก็คือกำลังใจจากเจ้าของนี่ล่ะ บ่แม่นจากผู้อื่นดอก ต่อจากนั้นก็คือสิเป็นมาจากคนรอบข้างเฮา คนในครอบครัวเฮา บ่ว่าสิเป็นลูก บ่ว่าสิเป็นผัวนะคะ คันเขาให้ มันก็มีกำลังใจขึ้นมาอีกเท่าหนึ่ง แม่นบ่คะ แต่การสิไปขอจากผู้อื่น ขอกำลังใจนะ เขาก็อาจจะมีให้อยู่ แต่เขาก็บ่ได้สนิท บ่คือคนในบ้านเฮาเอง บ่คือคนในครอบครัวเฮาเอง นะคะ อิหยังก็ซ่าง คันเฮาสนับสนุนกัน คันเฮาสนับสนุนกัน ส่งเสริมกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เดินต่อได้ ดีกว่าเว้าใส่กัน มันกลายเป็นตัดรอนทอนน้ำใจกัน มันเดินต่อบ่ได้ เพราะมันท้อแท้ตั้งแต่เริ่มคิดนะคะ เอาล่ะค่ะ นะ กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากเจ้าของเด้อค่ะ สู้ๆ ไปค่ะ นะ ลมหายใจยังมีอยู่ สู้ๆ เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย